ทำไมหลายๆคนจะบอกว่าการเลี้ยงแมวก็เหมือนการเลี้ยงเด็ก น้องแมวเป็นสิ่งมีชีวิตที่ค่อนข้างจะผูกพันกับคนเลี้ยงมากๆนะครับสำหรับน้องแมวแล้วนะครับ คุณคือทุกสิ่งทุกอย่าง คุณคือโลกทั้งใบของเขาเลย แต่ด้วยนิสัยของน้องแมวนะครับเขาจะมีความกบฏเล็ก ๆ เขาจะไม่ชอบอยู่ภายใต้กฎระเบียบต่างๆ แต่อย่าลืมนะครับว่าการมาอยู่ร่วมกับคนน่ะเราก็ต้องมีกฎมีระเบียบให้เขาต้องทำบ้าง ไม่งั้นก็จะเดือดร้อนคนข้างบ้าน เดือดร้อนคนในบ้านเอง และด้วยความว่าน้องแมวมีนิสัยที่เป็นเด็กดื้อติดตัวมาตั้งแต่เกิด เช่นบางครั้งเนี่ยเราเผลอไปดุไปตีเขาเนี่ย บางครั้งเนี่ยงอนมากหนีออกจากบ้านไปเป็นวันเลยก็มีทำให้เจ้าของหลายคนนะครับปวดหัวกันมานัดต่อนัดแล้วและนิสัยยิ่งห้ามก็ยิ่งยุอีกหลายๆอย่างของน้องแมว เช่นห้ามข่วนห้ามทำร้ายเฟอร์นิเจอร์ ห้ามอึห้ามฉี่ ตรงไหนที่เราห้ามครับเขาก็ชอบทำแต่ไม่ว่าน้องแมวจะดื้อยังไงนะครับเราก็รักเขาเหมือนลูกถึงยังไงนะครับเราก็ยังอยากเลี้ยงน้องแมวต่อไปอีกอยู่ดี แล้วบ้านคุณล่ะรักน้องแมวเหมือนลูกหรือเปล่า พูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะสำหรับน้องแมวที่มีอาการขาอ่อนแรงแนะนำให้กินแคลเฟกเพื่อบำรุงระบบประสาทเพิ่มน้ำไขข้อ แนะนำให้กินคู่กับแอนตินอลลดปวดลดอักเสบบริเวณข้อ